ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 741 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ตื่นจากกุศลในอิริยาบถบัพพะนะคะ ให้รู้ชัดตามความเป็นจริงในการเจริญสติปัฏฐานภาวนาว่า ใครเดิน การเดินของใคร เดินเพราะเหตุอะไรนะคะ ใครเดินนั้นไม่มีใครเดินใช่ไหมคะ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนเราเขา แล้วการเดินของใครล่ะก็ไม่มีการเดินของสัตว์บุคคลเหล่านั้นที่เราเคยคิดว่าเราเดินน้องเดินลูกเดินอย่างนี้เป็นต้นไม่มีสิ่งเหล่านั้นเพราะอะไรในการเจริญภาวนานั้นต้องละสัตตสัญญาและละอัตตสัญญาด้วยค่ะ และเดินด้วยเหตุอะไรล่ะก็เดินเพราะมีเจตนาในการที่จะเดินโดยประกอบกับจิตนั้นเองจึงทำให้เกิดจิตตชาวาโยธาตุแต่ไปตามส่วนที่จะกระทำกิจในอิริยาบถนั้นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการยืนการนั่งการนอนก็เช่นกันค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะหากเราจะเจริญภาวนาในหมวดเหล่านี้แล้วการใส่ใจจดจำให้ได้ว่าพระองค์ตรัสเอาไว้เพื่อให้ละอัตตสัญญาและละสัตตสัญญาคือละความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาค่ะซึ่งได้มีการเปรียบเทียบโดยพระองค์เปรียบเทียบไว้หลากหลายเช่นเปรียบด้วยเกวียนไปเกวียนหยุดซึ่งเกวียนก็คืออะไรคะจำได้ไหมเกวียนก็คือรูปทั้งหมดที่ทำกิจเคลื่อนที่ไปนั่นเองแล้วโคที่เทียมเกวียนล่ะเป็นอะไรก็เทียบได้กับวายโยธาตุซึ่งเกิดจากจิตใช่ไหมคะที่เป็นปัจจัยให้มีการเคลื่อนไปของเกวียนและ จิตล่ะเปรียบได้กับอะไรจิตก็เปรียบด้วยกับสารถีที่ทำหน้าที่กระตุ้นวัวเหล่านั้นให้เคลื่อนที่ไปตามความประสงค์ของตนและยังทรงเปรียบไว้ด้วยเรือลูกศรที่ยิงไปหรือหุ่นยนต์ที่เคลื่อนไหวด้วยอำนาจของสายชักสิ่งเหล่านี้เราก็ยิ่งเห็นชัดเจนใช่ไหมคะว่าไม่มีสัตว์บุคคลใดๆเลยแต่เป็นการทำกิจด้วยเหตุปัจจัยที่พร้อมมูลเท่านั้นเองนั่นก็คือกระแสแห่งธรรมะที่หมุนไปไม่มีสัตว์บุคคลใดๆในอิริยาบถเหล่านั้นหรือในการเคลื่อนไหวกายที่เป็นไปในการคูเข้าเหยียดออกก็ตามค่ะเพราะฉะนั้นพระโยคาวจรนั้นกำหนดอยู่ซึ่งอิริยาบถเดินเป็นต้นที่เป็นไปโดยเหตุและปัจจัยเท่านั้นอย่างนี้ พึงทราบเถิดว่าบุคคลนั้นเมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเราเดินในวงเล็บเมื่อยืนนั่งหรือนอนก็รู้ชัดว่าเรายืนนั่งหรือนอนคำว่ายถายถาวาปนัสสะกายโย ปณิหิโตโหติ ตถาตถานังปชานาติ ในวงเล็บก็หรือว่า เธอย่อมรู้ชัดกายนั้นตามที่ตนดำรงอยู่แล้ว นี้เป็นคำที่ประมวลอิริยาบถทุกอย่างไว้ ก็เป็นความชัดเจนมาก ในคำว่า เธอย่อมรู้ชัดกายนั้นตามที่ตนดำรงอยู่แล้ว ก็คืออยู่ในอิริยาบถใดก็รู้ในอิริยาบถนั้น โดยไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา แต่เกิดจากเหตุปัจจัยที่พร้อมมูลบริบูรณ์ จึงเป็นเหตุให้อิริยาบถต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้น นั้นคือกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นค่ะ อิริยาบถนั่งยืนเดินและนอนนั้นเกิดขึ้นได้ก็เพราะอาศัยรูปกายและนามกายนั่นเองค่ะ มีคำอธิบายไว้ดังต่อไปนี้ว่า กายของเธอสถิตอยู่แล้วโดยอาการใดๆ เธอก็รู้ชัดกายนั้นโดยอาการนั้นๆ คือรู้ชัดกายที่สถิตอยู่โดยอาการที่เดิน ว่ากำลังเดิน รู้ชัดกายที่ดำรงอยู่โดยอาการที่ยืน นั่ง หรือนอน ว่ากำลังนอนเป็นต้น บทว่าอิติอัจฉัตตังวา ความว่า หรือเธอพิจารณาเห็นกายในกาย โดยการพิจารณาอิริยาบถสี่ของตนอย่างนี้อยู่ บทว่าพหิทธาวา ความว่า หรือโดยการกำหนดอิริยาบถสี่ของผู้อื่น บทว่าอัจฉตะพหิทธาวา ความว่าพิจารณาเห็นกายในกาย โดยการกำหนดอิริยาบถสี่ของตนหรือของผู้อื่นตามกาลเวลา ในการพิจารณาการหมุนไปแห่งอิริยาบถต่างๆนั้น ไม่ใช่พิจารณาแต่ของตนเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าอาจจะเผลอคิดว่ามีบุคคลอื่นขึ้นมาได้ โดยที่แท้นั้นไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกก็เป็นการหมุนไปเยี่ยงเดียวกันนะคะ ก็คือการทำกิจของรูปกายและนามกาย ซึ่งต้องอาศัยกันอย่างนั้นไม่มีสัตว์บุคคลทั้งภายในภายนอกนะคะ แต่เป็นกิจที่เกิดขึ้นเมื่อปัจจัยต่างๆพร้อมบริบูรณ์ นั้นก็คือรูปกายที่มีความเหมาะสมอยู่ นามกายที่ประสงค์ อันประกอบด้วยจิตและเจตสิกค่ะ การรู้เห็นตามความเป็นจริง ในธรรมะทั้งที่เป็นภายในภายนอกนั้น เป็นการละความหลง ละความเห็นผิด ละความยึดมั่นด้วยความเป็นอัตตาตัวตน ทั้งภายในและภายนอก ในกาลเวลาที่เหมาะสม ที่จะบริบูรณ์พร้อมด้วยความเข้าใจ ส่วนในบทว่าสมุทยธรรมานุปัสสีวาเป็นต้น ผู้ศึกษาควรนำเอาความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งรูปขันธ์ด้วยอาการ5อย่างมาโดยในมีอาทิว่าเพราะอวิชชาเกิดรูปขันธ์จึงเกิดนี้ท่านกล่าวโดยย่อนะคะ ถ้าโดยเต็มแล้วเราคงจำได้ เพราะอวิชชาเกิด ตัณหาเกิด กรรมเกิด อาหารเกิด รูปขันธ์จึงเกิดค่ะ นี้คือ5ประการของการเกิดแห่งรูป ความจริงคำว่าสมุทยธรรมานุปัสสีวานี้ ในอิริยาบถบัพพานี้ พระองค์ตรัสหมายเอาคำนั้น คำว่าอัตถิกายโยติวาปนัสสะเป็นต้น ก็เช่นเดียวกันกับที่กล่าวมาแล้ว นั้นแหละ ค่ะ เราก็ใส่ใจบ่อยๆเนืองๆตามพระคัมภีร์นะคะ จะได้เป็นการภาวนาที่ถูกต้อง เป็นเหตุแห่งความหลุดพ้นจากทุกข์ได้จริงค่ะ อริยสัจในอิริยาบถ แต่ในอิริยาบถบัพพานี้ สติที่กำหนดอิริยาบถทั้งสี่เป็นทุกขสัจ ตัณหาเก่าที่เป็นสมุฏฐานของสติเป็นสมุทัยสัจ การไม่เป็นไปแห่งสติกับตัณหาทั้งสองนั้น เป็นนิโรธสัจ อริยมรรคที่กำหนดรู้ทุกข์ที่ละสมุทัยที่มีนิโรธเป็นอารมณ์ เป็นมรรคสัจ การประมวลลงในอริยสัจสี่นั้น เราจะต้องใส่ใจให้ชัดเจนและพิจารณาบ่อยๆเนืองๆ เพราะว่าการแทงตลอดในอริยสัจนั้นเป็นเหตุแห่งการพ้นทุกข์ ฉะนั้นที่พระองค์ตรัสในสติที่กำหนดอิริยาบถทั้งสี่เป็นทุกขสัจนั้น สติในขณะนั้นยังไม่ได้ประกอบอยู่ในองค์มรรค เพราะฉะนั้นยังเป็นโลกียะอยู่ เป็นทุกขอริยสัจ ส่วนตัณหาเก่าที่เป็นสมุฏฐานของสติ เป็นสมุทัยสัจนะคะ ตัณหาเก่านะคะ ไม่ใช่ตัณหาที่กำลังเกิดอยู่ในขณะแห่งชีวิตขณะนี้นะคะ เพราะตัณหาที่หมุนไปในขณะนี้นั้นยังเป็นทุกขอริยสัจ แต่ตัณหาเก่าที่เป็นเหตุนำเกิดทั้งหลายเหล่านี้นั้น จึงจะเป็นสมุทัยอริยสัจ เพราะเป็นตัวนำเกิด และที่ต้องใส่ใจให้ชัดเจนคือ เมื่อไม่เป็นไปแห่งสติกับตัณหาทั้งสองนะคะ ไม่ใช่เข้าใจผิดว่า สติเข้าไปกำหนดรู้แล้วไม่รู้เรื่องตัณหาที่เป็นเหตุเลย จะถึงนิโรธสัจได้อย่างไรใช่ไหมคะ จะต้องรู้ว่า การเกิดของกองทุกข์เหล่านี้นั้นก็ต้องมีเหตุเกิดนั้นก็คือตัณหาซึ่งเป็นสมุทัยอริยสัจนะคะความไม่เป็นไปแห่งสติกับตัณหาทั้งสองอย่างนั้นเป็นนิโรธสัจแล้วอริยมรรคคืออะไร อริยมรรคที่กำหนดรู้ทุกข์ที่ละสมุทัยที่มีนิโรธเป็นอารมณ์จึงจะเป็นมรรคสัจค่ะ ฉะนั้นในขณะที่เจริญภาวนาอยู่นั้นจึงเป็นทุกขอริยสัจ พระโยคาวจรขนขวายด้วยอำนาจสัจจะทั้งสี่อย่างนี้แล้วจะบรรลุความดับในวงเล็บคือนิพพานถ้อยคำดังที่พรรณนามานี้เป็นช่องทางการนำออกจากทุกข์จนถึงพระอรหันต์ของภิกษุผู้กำหนดอิริยาบถสี่รูปหนึ่งดังนี้แล จบอิริยาปถบัพพะความเข้าใจถูกต้องในอริยสัจสี่ในอิริยาบถบัพพะหรือทุกบัพพะนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะเราจะได้ไม่หลงผิดเมื่อรู้ถูกเห็นถูกก็จะได้ทำกิจภาวนาได้ถูกต้องค่ะไม่ใช่ไปทำกิจในเรื่องของตัวอิริยาบถเป็นตัวเจริญแต่สิ่งที่จะต้องทำกิจเจริญคือสติสัมปชัญญะรวมทั้งความเพียรเหล่านี้เป็นต้นค่ะและขณะที่ยังเป็นช่วงของการเจริญธรรมะเหล่านั้นยังเป็นทุกขอริยสัจอยู่ค่ะส่วนในอิริยาบถย่อยต่างๆหรือการพิจารณาดูกายโดยสัมปชัญญะสี่นั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งเราจะได้ไม่เข้าใจผิดว่าก็ฉันรู้อยู่ทุกขณะเลยยกแขนยกขายกมือนั้นเป็นขณะแห่งการเจริญสติของฉันทั้งหมดแต่เราลองมาใส่ใจศึกษาตามพระธรรมคำสอนดูนะคะเพื่อเราจะได้รู้ถูกเห็นถูกประพฤติถูกจะได้ผลจากทุกข์สักทีเอ๊ะในสิ่งที่เราเข้าใจว่าเราปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลานั้นใช่หรือไม่และคิดอย่างไรล่ะจึงเป็นการภาวนาอันเป็นไปในสัมปชัญญะสี่ค่ะในข้อ135พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงจำแนกการพิจารณาเห็นกายในกายโดยอิริยาบถอย่างนี้แล้วบัดนี้เพื่อจะทรงจำแนกโดยสัมปชัญญะสี่จึงตรัสคำมีอาทิว่าปุณะจัปปรังไว้ ก่อนอื่นบรรดาคำเหล่านั้นในคำว่าอภิกันเตปฏิกันเตนี้การเดินไปพระองค์ตรัสเรียกว่าอภิกันตะการเดินกลับตรัสเรียกว่าปฏิกันตะแม้ทั้งสองอย่างนั้นได้ในอิริยาบถทั้งสี่ จะว่าในการเดินก่อนเมื่อโยกกายไปข้างหน้าก็ชื่อว่าก้าวไปเมื่อเอนกลับก็ชื่อว่าถอยกลับแม้ในการยืนผู้ยืนนั้นแหละเมื่อโยกกายไปข้างหน้าก็ชื่อว่าก้าวไปเมื่อเอนตัวมาข้างหลังก็ชื่อว่าถอยกลับ ในการนั่งผู้นั่งนั้นเองเมื่อโน้มตัวด้านหน้าไปเฉพาะหน้าอาสนะชื่อว่าก้าวไปเมื่อโยกร่างกายด้านหลังไปทางหลังชื่อว่าถอยกลับแม้ในการนอนก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน บทว่าสัมปชานการีโหติความว่าเป็นผู้ประกอบกิจทุกอย่างด้วยสัมปชัญญะในวงเล็บความรู้ตัวเป็นปกติหรือเป็นผู้ทำความรู้สึกตัวนั้นแหละเป็นปกติเพราะว่าเธอทำความรู้สึกตัวอยู่ทีเดียวในการก้าวไปข้างหน้าเป็นต้นไม่ว่าอิริยาบถไหนๆก็ไม่เว้นสัมปชัญญะต้องเข้าใจให้ชัดเจนนะคะว่าไม่มีเราในการก้าวไปข้างหน้าหรือถอยกลับแต่เป็นเรื่องของสติสัมปชัญญะที่รู้ว่ารูปกายและนามกายนั้นทำกิจร่วมกันค่ะโดยเจตนาในการเคลื่อนไปข้างหน้าก็ทำให้จิตตชาวายโยธาตุนั้นเองนะคะทำกิจนั้นและไปข้างหลังก็เช่นกันค่ะไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่เนื่องจากว่ามีเหตุปัจจัยที่เหมาะสมประกอบกันทั้งรูปกายและนามกายใช้คำถามเดิมนะคะใครโยกกายไปข้างหน้า การโยกกายของใครการโยกกายเหล่านั้นเกิดเพราะเหตุอะไรคำตอบคือไม่ใช่สัตว์ตัวไหนหรือคนคนไหนโยกกาย แล้วการโยกกายของใครล่ะ ก็ตอบได้ว่าไม่มีการโยกกายของสัตว์ใดๆไม่มีผู้หญิงผู้ชายคนนั้นโยกกายค่ะแล้วการโยกกายนั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไร ก็โดยการแผ่ไปของวายโยธาตุที่เกิดจากกิริยาของจิต ก็ค่อยๆฝึกนะคะ ซึ่งการฝึกปัญญาเหล่านี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าในชีวิตของเราก็คือการหมุนไปของกระแสแห่งธรรมะที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมเท่านั้นเองค่ะ ไม่ใช่สัตว์ใดๆ ไม่ใช่หญิง ไม่ใช่ชาย คนใดคนหนึ่งที่เคลื่อนไหวในอิริยาบถต่างๆ รวมทั้งในอิริยาบถย่อยทั้งหลายค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ